ครับสวัสดีดีครับพี่น้องก็คือเก่า เอ่อมื้อนี้ เฮ็ดโต๊ะเก้าอี้ จากถังนี่ก็ มื้อนี้เริ่มเฮ็ดได้สองชุดที่ว่าทันลงสี แต่ว่าก็ ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังบ่ทันมีออเดอร์สั่งแต่ว่า มีแต่ลูกค้าถามราคาแล้วก็ อยากเบิ่งสีอยากเบิ่งหยังก็มีส่งแล้วหลายชุดครับแต่ว่า ชุดนี้ก็ สองชุดนี้ก็ชุด ใหญ่ก็กำลัง เตรียม ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงานเหล็ก เหลืองานขัดงานสีลงรายละเอียดครับ ลาแล้วงานสร้าง ตอนนี้ก็ไปงานเกษตรป่าน หลังจากที่ งานสร้างเรียบร้อยแล้วก็ มาชมสวนเก็บผักนาวขาย เอาหญ้าให้งัวแล้วก็เลย เก็บผักนาวขาย พอ พอได้นั่นไผ่ เริ่มแรงกำลังงามครับ เออ หมอก ควรหากินโอ้ยเนาะมาไหมเก็บบักนาวใส่ดูมึง เออ หมอกครับบักหมอก นาวดก แต่ว่า ครับ กำลังแก้วนะครับเก็บให้เพิ่นเพิ่นสั่ง เจ้าสั่ง ยี่สิบบาทแต่ว่าโอ้ช่วงนี้บักนาวถูก หลายครับพูดล่ะ เต็มถุง อันเนี้ย เดี๋ยวกำลัง เบิ่งอยู่ว่า มันสิมันหลายหรอมันพอปล่อย แต่ว่าก็มา ลกหญ้าลกหยังออกให้มันนำ ทำความสะอาดนำ มันแปลน ครับ หกบ่ค่อยได้ ยากแต่งานถังงานเก้าอี้ให้เพิ่น เลยบ่ได้เข้าสวน หกเลยบาดนี้ มันเป็นหยัง อยู่นี่แหละอยู่ใกล้ๆนี่แหละอึ๊บ มันกำลัง รกอยู่ครับ แมวไม่ได้สนใจกัน เอามาได้เด้อบาดนี้ แจ้บ่หน่วยนี่ แจ้อยู่ ลองดู เป็นไงหน่วยนี่นะ โอ้พ่วง พ่วง หาหน่วยหกหน่วย พ่วงนี่ก็ ดกครับ คุณ แป้นพิจิตร ปลูกได้ สามปีครับ ได้โอ้บ่อึดกินครับอันนี้ เหลือกินขายละบาทนี่ได้ พอได้ ให้เด็กน้อยไปโรงเรียน ครับ ใน ช่วงนี้รถบักนาวถือ ยี่สิบบาทนี่ถาดบักใหญ่ คือว่าครับปลูก ผู้ใดก็ปลูกไว้ถ้ากินอยู่เรือน ปลูกหลายคนก็ก็เลยก็ดีครับก็ถือก็ได้บ่ต้องซื้อ อันนี้ก็เหลือก็เลยไปขายให้เพิ่น บ่เป็นหยัง เป็นบ่มีก็ แบ่งกันกิน ครับ ดกอยู่ ทางนี้ก็พุ่น ตอนตอนไว้ หลาย นะครับตอนไว้หลายกิ่งอยู่ ไปแต่ขยายพันธุ์ ว่าพุ่นล่ะโอ้พวงนี่ โอ้ย คักแท้เนาะบัด สองสี่หกแปดเก้า เก้าหน่วย โอ้ยมันสมัย ช่วง นั่นเด้หน่วยละแปดบาท อ๋อ อ๋อ บ่เป็นหยัง มันถือก็กินถือ เต็มถุงอะยะเลยบาด โอ้เด้เอาพูดล่ะ หญ้ากับให้งัวหลายอยู่ ครับ เบิ่งทันได้แล้วดอก เบิ่งงัวให้ข้าวก่อน ฟัง ฟังเอ้ย ดังไฟไล่หินฝนรินมัดมือครับมื้อนี้ บ่เป็นน้ำเป็นตอน รินพ่อ หญ้างามพุ่นโอ้หญ้าเนเปียก็พ่อเนเปียนี่ล่ะมันแดงสิล่ะ เบิดบ่อยากครับ นี่อยู่ สวน บ้านแถวลืมบอกบ้าน นี่ล่ะบ้านเฮาเนี่ยบ้านโคกสี บ้านค้อขอนแก่น พู้นล่ะโอ้ ดกอากลาก เบิ่งก่อนว่าเอาอีกบ่ เอาอีกก็ไปเปลี่ยนถุงบัดนี้ถุงหลาย หนัก ดกอากลากบาดนี้ เอา หมอเอ้ย บ่เว้ยสนุกกินเนาะมึงเนาะ เอา ต้นพุ่นก็มีครับต้นพุ่น มีอีกอยู่ ครับ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวหาถุงก่อน ต้นโอ้ย ถุงหมกแง่ บ้าน ครับเอา แค่นี้ก่อนครับ